เป็นกระแสกันมาพักหนึ่งณวันนี้มีความชัดเจนจากดรธนกฤต สถาบันนิติวิทยาศาสตร์แถลงผลชันสูตรพบสารซยนระดับร้ายแรงในกระแสเลือดกระเพาะอาหารของณัฐวุฒิปงลังกา นักข่าวช่อง แปด วัย สามสิบห้า ปี ขณะที่ครอบครัวเห็นชอบอายัดตำรวจรับทราบผลเร่งคลี่ปม ขณะที่ดรธนกฤตได้ตั้งข้อสงสัยขอสืบจากศพหลังโพสต์ภาพสารต้องสงสัย ในวันที่ ห้า ธันวาคมสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมเปิดเผยผลการตรวจพิสูจน์หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์จากร่างของนัทปงซึ่งเสียชีวิตอย่างกระทันหันภายในบ้านพักย่านบางกรวยจังหวัดนนทบุรีเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน โดยผลการตรวจยืนยันพบสารซยนในระดับสูง ทั้งในกระแสเลือดและกระเพาะอาหาร ซึ่งเป็นปริมาณที่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ทันที จากการตรวจวิเคราะห์อย่างละเอียด สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ระบุว่าสาเหตุการเสียชีวิตของนายณัฐวุฒิสามารถยืนยันได้อย่างชัดเจนในทางนิติวิทยาศาสตร์ โดยสารพิษดังกล่าวมีฤทธิ์รุนแรงที่ขัดขวางการหายใจของเซลล์ในร่างกาย ส่งผลให้ระบบทางเดินหายใจล้มเหลวอย่างรวดเร็ว ผลการตรวจนี้ถือเป็นหลักฐานสำคัญที่เปลี่ยนมุมมองจากการเสียชีวิตกระทันหันขณะหลับในเบื้องต้น ขณะนี้ทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ได้ส่งผลการตรวจอย่างเป็นทางการไปยังพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจนครบาลบางกรวยไทรน้อย เพื่อใช้ในการดำเนินคดีตามขั้นตอนกฎหมายต่อไป โดยคาดว่าจะมีการขยายผลสืบสวนหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม เช่น แหล่งที่มาของสารพิษ และบุคคลที่มีความเกี่ยวข้อง เพื่อนำไปสู่การจับกุมผู้กระทำความผิดหากพบหลักฐานชี้ชัดแน่นอน ในขณะที่ Facebook ของคุณพุทธอภิวรรณผู้ประกาศข่าวช่อง แปด โพสต์ข้อความ ครอบครัวของผู้เสียชีวิตเห็นชอบในการอายัด เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง เพราะเพิ่งจะทราบผลชันสูตรและคอมเมนต์เตือนชาวเน็ต ขอแสดงความคิดเห็นให้เกียรติน้องณัฐวุฒิด้วยนะครับ ผมและพี่ธนกฤตจิตอารีรัตน์และคุณหมอตำรวจจะพยายามหาความจริงในเรื่องนี้ให้ได้ครับขณะที่ทางดรธนกิจจิตอารีรัตน์ได้โพสต์ข้อความว่าห่ออะไรของใครทำไมไม่ตรวจเกิดอะไรขึ้น ผมขอสืบจากศพพร้อมภาพของยาและผงสีขาวในห่อ งานนี้ชาวเน็ตหรือว่านักสืบทางด้านโซเชียลได้ตบเข่าฉาดกันเลยทีเดียวว่ากูว่าแล้ว เพราะว่ามันมีเงื่อนงำมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ทางด้านของอาจารย์ตินได้บอกว่าการพบซยนทั้งในเลือดและกระเพาะอาหารกับผู้ตุยได้รับสารพิษทางปากในช่วงเวลาใกล้เสียชีวิต และเป็นพิษแบบเฉียบพลันซึ่งความเป็นไปได้มากที่สุดก็คือน่าจะเป็นการกลืนกิน เพราะว่าตำแหน่งของสารได้บ่งชี้ว่าสารเข้าไปทางระบบทางเดินอาหารอย่างชัดเจน ลักษณะก็คือพบในกระเพาะอาหาร แสดงว่ามีการกลืนจริง ไม่ใช่เป็นการสูดดม การตรวจพบในเลือดระดับสูง แสดงว่าสารนั้นเริ่มที่จะถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดแล้ว รูปแบบนี้ตรงกับคดีคอตกด้วยสารพิษเป็นส่วนใหญ่ ความเป็นไปได้ของคอตกหรือว่าคอตตสูงกว่าทุกสมมติฐานอื่น การปนเปื้อนหลังการตุยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย หากพบสารกระจายไปในหลายอวัยวะ หากเป็นการปนเปื้อนหลังเสียชีวิตจะไม่พบการกระจายซยนไปยังตับสมองและเนื้อเยื่อ นี่ก็คือข้อมูลของทางอาจารย์ติน เอาละสิ ใครเป็นศัตรูกับนัทปง ในขณะที่ในเวลานี้มีคนขุดในเรื่องของการเป็น แอล จี ขึ้นมาร่วมด้วยว่าน่าจะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของการหึงหวงหรือไม่ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดว่าตัวละครลับในเรื่องนี้คือใคร